ละหมาดวิเตรเป็นหนึ่งในละหมาดสุนัตที่สำคัญ เป็นอิบาดะห์ที่ยิ่งใหญ่ จนกระทั่งมีนักวิชาการบางท่านจากมัซฮับฮานาฟี เห็นว่าเป็นวาญิบ แต่ทว่าที่ถูกต้องและมีน้ำหนักที่สุดคือ เป็นซุนนะห์มุอักกาดะห์ที่จำเป็นแก่มุสลิมจะต้องรักษา ไม่ละทิ้งมัน คำว่าวิเตรในภาษาอาหรับแปลว่าจำนวนคี่คือ หนึ่งสามห้าเจ็ด เป็นต้น เวลาของการละหมาดวิเตรคือตั้งแต่หลังละหมาดอีซา จนถึงก่อนละหมาดซุบฮี ดังคำกล่าวของท่าน นบี ศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แท้จริงอัลเลาะห์ทรงยืดเวลาละหมาดหนึ่งให้แก่พวกท่าน นั่นก็คือละหมาดวิเตรพระองค์ทรงกำหนดแก่พวกเจ้า ในช่วงระหว่างละหมาดอีซา ไปจนถึงแสงอรุณขึ้น ส่วนเวลาที่ดีที่สุดนั้น คือช่วงท้ายของกลางคืน ส่วนถ้าหากว่ากลัวจะไม่ทันตื่น ก็ให้ละหมาดหลังอีซาหรือก่อนจะนอนได้ ตามคำกล่าวของท่าน นบี ศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ใครก็ตามที่กลัวว่าจะไม่ตื่นมาละหมาดในยามดึก ดังนั้นให้เขาละหมาดวิเตรในช่วงแรก หลังอีซาหรือก่อนนอน และผู้ใดที่หวังว่าเขาจะยืนขึ้นมาละหมาดในช่วงท้ายของคืนได้ ก็ให้เขาละหมาดวิเตรในช่วงท้ายของคืน เพราะละหมาดในยามดึกนั้นถูกทำให้เป็นพยาน และมันประเสริฐยิ่ง ละหมาดวิเตรไม่มีจำนวนรอกะอัตที่กำหนดตายตัว แต่ที่สำคัญคือต้องเป็นจำนวนคี่หนึ่งสามห้าเจ็ด และน้อยที่สุดคือหนึ่งรอกะอัต ดังหะดีษของท่าน นบี ศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่า ละหมาดวิเตรนั้นหนึ่งรอกะอัตในช่วงท้ายของคืน บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม ซูเราะห์ที่อ่านในละหมาดวิเตรกรณีที่ละหมาดสามรอกะอัตตามซุนนะห์แล้ว หลังจากอ่านฟาตีฮะห์รอกะอัตให้อ่านซูเราะห์อันอะลาซับบิฮิด ในรอกะอัตที่สองให้อ่านซูเราะห์อันกาฟิรูน ในรอกะอัตที่สามให้อ่านซูเราะห์อันอิคลาส ดังที่มีรายงานจากจากอุบัยบินกะ กล่าวว่า ท่านรอซูล ศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อ่านในละหมาดวิเตรด้วยกับซับบิฮิดมะรอบิกันอะลา และกุนยาอายูฮันกาฟิรูน และกุนฮุวัลลอฮุอะฮัด บันทึกโดยอันนะสาอี ดูอาหลังละหมาดวิเตรมีซุนนะห์หลังจากให้สลามละหมาดวิเตรให้กล่าวต่อไปนี้สามครั้ง คำอ่าน ซุบฮานัน มะลิกิน กุนดุส ความหมาย มหาบริสุทธิ์แด่พระผู้ทรงอำนาจ ผู้ทรงบริสุทธิ์ยิ่ง เนื้อหาบทความ มุสลิมไลฟ์โพสต์